ยาน
เกิดยังคืน ไม่ได้ตั้งตัวเลย บอลหอนหอนหอนซื้อ ไม่ได้ตั้ง ชอบ
กันเทยตื่น
เอิ้นแม่แม่เอิ้นเดี๋ยวขวัญแม่แม่
กับพากันบอกอยู่นี่แหละว่าอันใกล้ๆนี่ ว่าเขาสิจุดอยู่ใกล้ๆกับพากันบอกอยู่นี่แต่บ่ให้สัญญาณน่ะแหม
โอ้ย ไปขึ้นไปนั่ง
เขาบอกว่ามันจะตกใส่หัว
โอ้ยวิญญาณเต็มจะออกจากร่าง โอ้ย
หนีมาอยู่นี่กันหมด
แม่เป็นไงแม่
หนูจะกลับบ้านแล้วพ่อ
ไงมาแล้ว ไงมาจากคุณ
ตาลิเกเขียนคิ้วคิ้วตะเลิดขึ้นมาอยู่นี่หมดเลย
เออ
กลัวไม่ชอบเสียงแบบนี้อ่ะเสียงลูกโป่งก็กลัว
แม่ ไฟไหม้ตรงไหนเราไหม ไฟไหม้ไหม อันนี้ทำประกันไว้นั่นเหรอ เออเขา ไอ้นายเขาเริ่มเก่าแล้ว
เขาเริ่มเหนือแล้ว บ่ยืมสิไปอยู่ไสเบิ่งติล่ะ เขาแต่งตัวตั้งแต่ใส่ชุดเพชรจัดเพิ่มเนาะ คืนนี้หลีจักทุ่ม
4 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มกว่า
เริ่มเยอะแล้ว
เขาอยู่ใส่นี่
เราอยู่ที่อยุธยา
เออ
เมื่อนี้เขาเรียนอยู่ที่ริมแม่น้ำอยุธยาได้เมื่อนี้ถือว่าเป็นงานลอยกระทงอยู่บางปะอิน
เออ
ถือว่ามางานลอยกระทงเนาะเพื่อสักการะพระแม่คงคาเด้ ที่ขอขมาเพิ่นนะครับอันในคู่ลอยกระทงหรอบ่
บัว
ก็ได้ยินข่าวว่าไม่วรัญญาสิส่วนไป
อันเพิ่นบอกให้มาลงน้ำ
โอ้ คนสิเปียกบ่
จะเปียก นี่เลยบรรยากาศ
บรรยากาศดีดี
อบอุ่นหลาย
อบอุ่นแฮะ
จนเอ้าพุ่นละ
ฮ้อนเหงื่อลั่นสั่นออกแล้ว